ารย์ครับมาถึงประตูสวรรค์ทั้งทีนะครับได้เห็นบรรยากาศสวยงามอย่างนี้ต้องบันทึกภาพครับแล้วจะใช้เทคนิคอะไรดีครับ
ครับ ครับ ก็ต้องบันทึกภาพ ครับ ผมก็ยังใช้กล้องตัวเดิมอยู่ใช่ไหมเพราะนำกล้องขึ้นมาแค่ตัวเดียว
ใช่ครับยังใช้โอลิมปัสตัวนี้อยู่ <laughs>
ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ผมพกเลนส์มาสองตัว
โอ้
บริเวณเนี่ยที่เราเป็นประตูสวรรค์เราต้องการเก็บเทือกเขาให้ใหญ่เพราะนั้นเราก็จะใช้เลนส์มุมกว้างแทนผมก็จะเปลี่ยนเป็นเลนส์
ประตูสวรรค์เนี่ย ครับ ครับ เก้า
เก้าขีดสิบแปดมม
ขีดสิบแปดครับ
เสร็จแล้วโหมดผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด A พอเปลี่ยนเป็นโหมด A กดเมนูนะครับ
ครับไปที่เมนูครับ
Start OK เนี่ยนะครับมันก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับเราจะเปลี่ยน white balance เป็น cloudy
เป็น cloudy อ๋อ
นะครับอันนี้แค่ประมาณ cloudy นะครับแล้วก็ตัว
ครับ
contrast นะครับก็ยังเป็นบวกสองเหมือนเดิมนะถ้าชอบสีสันที่จัดจ้านก็เพิ่ม
ครับ
saturation เป็นบวกสองพอเราเปลี่ยน A ปั๊บเราก็จะไป set F นะครับ F
อ่าครับ
นะครับเราจะกดเลื่อนขึ้นนะครับขึ้นไปสัก F ที่ค่อนข้างเลขมากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับประมาณ
ครับ
เอฟ สิบเอ็ด เพื่อให้ชัดลึก
แหมแค่นี้เองครับอาจารย์ครับงั้นง่ายๆแค่นี้งั้นไปเก็บภาพสวยๆไปฝากท่านผู้ชมกันดีกว่า
ครับ
ไปครับ
ครับ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องลองโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห ใน Photo Story